วันนี้นะครับจะเอาตำแหน่งงาน 2 ตำแหน่งงานเกี่ยวกับด้าน Data Analytics นะสำหรับเด็กมือใหม่เลยยังไม่มีประสบการณ์นะครับเพิ่งจบใหม่อย่างที่สัญญาไว้นะว่าลองดูตำแหน่งงานที่แบบไม่ได้ require ประสบการณ์เยอะหรือแบบ qualification ที่สูงนักนะครับ วันนี้มี 2 ตำแหน่งงานมาดูนะฮะเดี๋ยวเรามาเจาะดูกันว่า 2 ตำแหน่งนี้นะครับเขาต้องการคุณสมบัติอะไรบ้างครับ ตำแหน่งแรกเลยนะครับเป็น Data Scientist ของ ธนาคารกรุงเทพนะครับเป็น Customer Analytics นะใครที่สนใจตำแหน่งงานเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้านี่เป็นแบบตำแหน่งที่ น่าจะโอเคเลยนะผมดูแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เขาก็จะให้เราไปวิเคราะห์เนี่ยครับข้อมูลลูกค้านะใช้พวก Data Mining Technique อันนี้ณจุดนี้ทุกคนจะต้องเข้าใจแล้วว่า Data Mining คืออะไร ก่อนจะไปสัมภาษณ์ตำแหน่งนี้นะ ต้องรู้ว่าแบบ classification คืออะไร prediction forecasting association analysis นะฮะเทคนิคต่างๆควรจะต้องรู้ เพราะเราจะเอาเทคนิคต่างๆเนี่ยไปเข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไรมี behavior ยังไงนะครับเขาก็จะให้เราวิเคราะห์เนี่ยตั้งแต่ descriptive เลย mean median mode ธรรมดา standard deviation อย่างเงี้ยจนกระทั่งทำพวก predictive modeling นะอย่างเช่นไปหาแบบ right offering นะครับทำ targeted campaign อาจจะแบบใช้ ถ้าถึงตรงนี้นี่มีใครรู้ไหมว่า ทำ right offering ควรจะใช้โมเดลอะไรทำแบบ targeted campaign ควรจะใช้โมเดลอะไรนะครับนะก็ไปเจาะดูซิเนี่ยไปอ่านจากในอินเทอร์เน็ตก็ได้ Applying data mining in banking พวกนี้นะครับ หรือว่าแบบ data science in banking ก็ไปอ่าน business use case เขาใช้อะไรบ้าง decision tree logistic regression support vector machine นะครับ เอามาทำอะไรได้บ้างนะ แล้วเราก็จะต้องวิเคราะห์ว่าจะทำแบบ product channel improvement เอ๊ะอยากให้แบบคนใช้ mobile banking เพิ่มขึ้นทำยังไงดีถูกไหมเพราะว่าต้นทุนถูกกว่า ตู้ ATM ตู้ ATM เนี่ยเขาต้องมีการดูแลรักษาเงินสดนะครับ เอาออกเอาเข้าอย่างนี้มีต้นทุนเยอะนะทำยังไงที่จะให้คน move มาที่ mobile banking เอ๊ะเราสามารถแบบใช้ data mining หรือ data science เทคนิคยังไงช่วยได้บ้างนะครับ แล้วเราก็จะต้องหา key finding พวกนี้เราไป present และ recommend ให้กับ business counterpart นะครับนะก็ communication skill ต้องดีด้วยนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปออกแบบ Data Mart เองแล้วนะ โชคดีไปก็แค่ไปช่วยแบบ design maintain Data Mart นะครับ ก็ในฐานะน่าจะเป็น user ครับ qualification ก็ไม่รุนแรงมากตำแหน่งนี้นะฮะน่าสมัครเลย Bachelor degree or higher นะฮะ ใน Data Mining ไม่น่าจะมีนะ สาขาในประเทศไทยแบบมันจะเป็นแบบ Stat หรือเป็นแบบ IT นะครับ ที่แบบเรียนเกี่ยวกับ Data Mining มานะครับ เขาจะมีแบบจบ Engineer ก็ได้ แต่ต้องแบบรู้พวก Machine Learning นะ Econ ก็ได้เด็ก Econ บางคนนี่ก็ทุ่มเทนะครับ ไปเรียนพวกแบบ Data Science เอง เพราะว่า เขาก็มีพื้นฐานการคำนวณอยู่แล้วค่อนข้างเยอะนะ ก็ไปเรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย จบ IT ก็ได้ อายุก็ 21-35 นะไม่เอา junior ถึง mid career นะครับ ไม่เอาแก่ๆ เพราะคิดว่าสู้เงินไม่ไหวแน่นอนในตำแหน่งนี้นะ ก็มีประสบการณ์ในการทำ Data Analytics Data Mining Data Science ก็จะเป็นประโยชน์มากเป็น advantage นะฮะสำหรับเด็กจบใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์แนะนำอย่างนี้ครับ ให้ลองทำโปรเจกต์ของตัวเองขึ้นมาดูนะฮะ ลองไปดูซิว่าเราจะสามารถทำ pet project อะหา Data มาแล้ววิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้เอาไปโชว์ตอนแบบตอนสัมภาษณ์งานไม่งั้นเราก็จะสู้คนอื่นเขาไม่ไหวนะ ตอนนี้ใบ cert มันเยอะมากไงทุกคนก็เอาใบ cert มาโชว์กัน ฉันก็จบที่นี่เธอก็จบที่นั่นแล้วแบบมันก็ยังพิสูจไม่ได้ว่าจบมาแล้วเรียนมาแล้วเรียนครบมาเนี่ยทำเป็นจริง ๆ หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโปรเจกต์ไปเสนอหรือไปเล่าได้ตอนสัมภาษณ์งานก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับนะ require skill ก็ชัดเจนตรงไปตรงมาไม่ได้มีอะไรมากนะครับ วิเคราะห์เป็นนะครับ เข้าใจธุรกิจนะ แล้วก็ communication ได้ นี่ก็เป็นแบบตำแหน่งที่น่าจะแบบเอื้อมถึงกันทุกคนนะ น่าจะพอไหว อันนี้คือ base จริง ๆ แล้วนะ ไม่เห็นตำแหน่งที่แบบ qualification น้อยกว่านี้แล้วเนี่ย อันนี้คือแบบ basic base เลยที่แบบคนเขาจะรับกันจริง ๆ นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากย้ายมาสายทำแบบ analytics เนี่ย ลองดูตำแหน่งนี้แบบเนี่ยคือ basic minimum qualification จริง ๆ อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับไทยยูเนียนนะครับ ก็เริ่มเห็นแล้ว เริ่มขยับมาทำ Data ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ประกาศรับ Data Scientist ครับ แต่ถ้าเกิดดูจริง ๆ เนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกเป็นตำแหน่งที่ผมก็เพิ่งเห็นนะ แบบทำ research มาก ๆ เลยเนี่ย complete literature review นะ แบบทำทบทวนวรรณกรรมเงี้ยทำวิเคราะห์ข้อมูลทำ research protocol DOE รู้จักไหมถ้าเกิดไม่รู้จักนี้ก็แบบความยากแล้วนะ จะสมัครได้ยังตำแหน่งนี้คือ Design of Experiment นะครับ เราต้องออกแบบการทดลองเป็นนะครับ แล้วก็ทำการทดลองได้ตามหลักวิทยาศาสตร์เลย วิเคราะห์หา root cause problem นะครับมีอะไรอีกอะ provide ready access to all experiment data and sound interpretation conclusion for the PI นะครับ principal investigator นี่ก็น่าจะทำ lab ทดลองเยอะแยะมากมายเลยนะ ซึ่งก็ดูน่าตื่นเต้นนะครับว่าแบบโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาทำการทดลองแล้วไม่ได้พึ่งแค่stat อย่างเดียวแล้วจะแบบเป็น Data Science เลยนะฮะทำเนี่ย progress and final report ด้วย full compliance to lab notebook procedure เท่าที่ฟังมาตอนนี้แบบทางฝั่ง food แล้วกันนะเขาก็ทำการทดลองเยอะ แล้วก็เริ่มเอา Data มานั่งวิเคราะห์นู่นนั่นนี่นะครับ ซึ่งน่าสนใจมากนะฮะ qualification ก็ bachelor and master degree นะครับ or master นะ คือถ้าเกิดจบตรีก็อาจจะไม่เคยทำวิจัยมา หรือถ้าเกิดใครทำวิจัยมาแล้วจบตรีก็ไปสมัครได้เลยนะ น่าจะฟิตนะ ใครที่ชอบทำการทดลองทำวิจัยนี้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่น่าสนใจนะฮะ ด้าน science stat computer science math พวกนี้แต่ต้องแบบ คือถ้าผมดูตำแหน่งนี้คือต้องแบบเข้าใจการทดลองลึกๆหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีความเข้าใจหรือมี experience ในตัว scientific research นะฮะนะแล้วก็ต้องแบบ เข้าใจ Stat Data Science Machine Learning นะ with a solid background in applied stat เราต้องเข้าใจ ทำพวกนี้ทำโมเดลเป็นนะครับ Technical Development Project ใน R&D setting อันนี้น่าจะอยู่ในทีม R&D เลยนะครับ เข้าใจ Stat Machine Learning เทคนิคเป็นอย่างดีนะ แล้วก็สามารถใช้ Python R MATLAB ได้นะครับ ก็พวกเขียนโปรแกรมนะ R SQL ก็ยังไม่หนีไปไหนนะจ๊ะ ยังตามกลับมาหลอกหลอน แล้วถ้าเกิดแบบ basic ไม่ได้นะอันนี้ดูท่าทางจะแบบค่อนข้าง เป็นแบบ Machine Learning แนว Expert มาก คือทำ Deep Learning เลยอย่าง TensorFlow Caffe Torch Theano อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ต้องเขียนแบบ Object Oriented Programming เป็นอย่างพวก Java Python C++ เป็นต้นนะครับ ก็นี่ตัวอย่างครับนะว่าลอง search ดีๆครับ ก็ยังมีตำแหน่งที่แบบ ไม่ได้require ประสบการณ์รุนแรง แต่ว่าต้องเจาะตำแหน่งดูดีๆนะครับ ว่าแต่ละตำแหน่งเขาต้องการอะไร เพราะว่าชื่อตำแหน่งอาจจะเหมือนกันเมื่อกี้ก็แบบ Data Scientist ใช่ไหม นี่ก็ Data Scientist นะ นี่ก็ Data Scientist แต่แบบคนละเขาเรียกว่า different animals เลยนะ อันนึงแบบ วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นแนวแบบพวก research ไปนะครับ เพราะฉะนั้นศึกษาให้ดีๆก่อนครับว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาต้องการอะไรแล้วเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับว่าถ้าเกิดใครอยากหางานทางด้าน Data ก็ ขอให้วิเคราะห์ดีๆ แล้วก็เตรียมตัวดีๆนะ จริงๆ อยากแนะนำอย่างนี้ครับ ถ้าอยากทำงานจริง ๆ สายงานนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเริ่มโดดไปเรียนครับ ลองไปหาเนี่ยJD พวกนี้ก่อนว่าเราสนใจงานแบบไหนนะครับ แล้วก็ develop skill นะ based on งานที่เราอยากสมัครครับ ไม่งั้นเรียนหวานๆเนี่ยมันก็ได้ความรู้ครับ แต่อาจจะไปสมัครงานแล้วไม่ได้งานนะครับ ก็เอาใจช่วยทุกคนครับ